อ่ะไปทัศนี
อ๋อ
พี่เจว่าอะไรลึกครับ
รอยแตกโทรศัพท์
รอยแตกโทรศัพท์เพราะว่าคนจังอ่ะไม่มีงานทำไม่มีเงินอ่ะพี่แหม่มว่าไง
คือตอนนั้นอะพี่อยู่ในเหตุการณ์
นี่ต้องมาต้องมาแบบนี้ที่ทีมรายการแหละ
เจอครั้งแรกแล้วก็เอารูปคชาให้ดูเป็นเสื้อที่คอลึกมาก
ไม่ใช่
ก็เลยบอกว่า
acting เปล่า
มันก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
พี่เก๋ไม่ได้อยู่แต่ว่าพี่เก๋เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการทำเพลงนะครับเป็น พี อาร์ ค่ายเพลงมามากกว่ากี่ยี่สิบปี
คือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่า
อืม
คชากับคนจังเจอกันครั้งแรกอ่ะแล้วด้วยนิสัยคนจังอ่ะมันเป็นคนนิสัยอย่างนี้เพราะฉะนั้น
อย่างนี้
เวลาปล่อยมุกมันก็จะมีมุกอะไรที่แบบทะลึ่งทะลึ่งเออคชาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยนี่คิดลึกนะเนี่ยแบบเนี้ย
อ่ะต่อไปเป็นแทนแทนไม่อยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่ว่าแทนรู้จักคนจังดีที่สุดอ่ะให้แทนแบบพูดมาว่าว่าคิดว่าอะไรลึกอ่ะ
อะไรนะ
นี่คือมันจะมีกี่ช้อยนะครับ
มาแล้วเนี่ย
คือ
ได้พี่พูดด้วย
อันนั้นแทนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้รับงานซ้อน
บอกทั้งหมด
แต่แทนคิดว่าเดาว่าเฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ทำไมมันทำไมมันหอนหอนอ่ะโอเคแทนเดาแทนเดาว่าถ้าเจอกันครั้งแรกน่าจะต้องคุยเรื่องสไตล์เพลงครับเพราะว่าวันนั้นอะคุยเรื่องโปรเจกต์แล้วก็น่าจะต้องแบบเปิดเหมือนแบบเปิดว่าตัวเองฟังเพลงอะไรอะไรเงี้ยหมายถึงคนจำเปิดว่าตัวเองฟังเพลงอะไรแล้วเราพี่กระชาก็บอกว่าโอ้ฟังเพลงลึกเหมือนกันเนี่ยไม่รู้โอเคเนี่ยเดาครับ
เราเฉลย
ส่วนตัวผมเนี่ย
อ่ะให้ทายให้ทายว่าของใครถูก
เอาจริงเลย
อ่ะ
เอียงไปทางเขาคิดไว้อย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่า
อ่ะคุณจอย
พี่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็โบลิ่งตอบพี่เก๋พี่ชาเฉลย
เช็ค
ไม่ใช่เรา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 ตัดช้อยออกมาให้เขาเลือกใหม่
ไม่ละไม่ต้องตัดละ
ตัด choice ตัด choice
ตัด choice ออก
ตัด choice ออกนะฮะ
ตัดเลย
ตัด choice ออกก่อนว่าที่เขาตอบครับ
ที่ตอบมาทั้งคู่เลยนะครับ มันมี มันผิดหมดเลยอ่ะ
ก็เหลือเป็นเจกับแทน คิดว่าใครใครพูดเรื่องจริงใครตอบ อันนี้บอกว่าหน้าจอมือถือแตกเป็นรอยลึก อันนี้คือฟังเพลงลึก ใครนะ อ่าโอเคคำตอบที่ถูกต้องคือ
คำตอบที่ถูกต้องคือ วันนั้น ไปเจอ
ไม่ต้องเริ่มใหม่แล้ว
อ๋อ
เฉลยเลย
เอาเหรอ
ทำไมเนี่ย เริ่มใหม่แล้ว
ไอ้ที่ลึกอะครับที่ที่คุยกับอ๋อ แนวเพลง เพราะว่ามันก็คงจะดูแปลกๆเนาะที่แบบเจอหน้ากันครั้งแรก เฮ้ยหน้า หน้าจอมือถือมึงแตกรอยลึกเหมือนกันเนาะ หรือแบบบางทีมึงใส่เสื้อคอลึกเหมือนกันเนาะ หรือหน้าผากมึงลึกเหมือนกันเนาะโห
อันนั้นเจอันนั้นเจ
อ๋อ นั่นแหละครับคิดว่าสิ่งแรกที่คุยกันได้มันก็น่าจะเป็นเรื่องแนวเพลงก่อนนะครับผม
ซึ่งรางวัลของเราคือ
ผมไม่มีอะไรให้ผมให้กอดแล้วกันนะ
ตา ตาเตรียมปั๊มหัวใจด้วย
เสียใจจำกลิ่นน้ำหอมมึงไม่ได้
เอ้ยพอ พอเถอะ
มา
เดี๋ยวนะ
อ่ะ เซ็นทุกอันเลยป่ะหรือว่า
มีปากกาให้
ไม่สองคนที่ชนะ